มีบุ๊กหนึ่งเล่มเท่ากับมีรายได้หลายหลายทาง คุณรู้เรื่องนี้หรือยัง ถ้าใครยังไม่รู้ฟังคลิปนี้นะคะ แล้วเริ่มเลยนะ เริ่มเลือกหนึ่งเรื่องจากความรู้ความถนัดประสบการณ์ที่คุณมีบวกกับ ผู้คนสนใจและตลาดต้องการมาสักหนึ่งเรื่อง แล้วเริ่มวางโครงสร้าง รวบรวมเนื้อหา เรียบเรียงเนื้อหาเขียนออกมาให้เป็นเล่มอีบุ๊กซะ เพราะอีบุ๊กหนึ่งเล่มนะคะ สามารถที่จะขายนะ ขายอีบุ๊กขายตรงๆเนี่ยขายอีบุ๊กก็ได้ละรายได้หนึ่งทาง และเอาเนื้อหาหลักสูตรนะจากอีบุ๊กเล่มนั้นมาทำเป็น audio books ได้ นั่นก็คือหนังสือเสียง หรือว่าทำพอดแคสต์ได้นะสองทางแล้วนะนะคะต่อไปทางที่3นะคะสามารถที่จะเอามาทำอะไรอีก เป็นคอร์สสอนออนไลน์ เป็นคอร์สสอนออนไลน์ได้อีกนะคะสำหรับอีบุ๊กใช่ไหมคะก็จะทำตลาดสำหรับคนอ่านใช่ไหมคนอยากอ่านคนชอบอ่าน แต่ในส่วนของคอร์สออนไลน์ก็จะเป็นคนชอบฟังชอบดูนะทำเวิร์กช็อปชอบให้อธิบายขยายความอย่างเงี้ยมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะ และทางที่นี่สามแล้วนะ ทางที่4นะคะ นั่นก็คือเอามาเป็นคู่มือสำหรับการให้ consult หรือการเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวได้ด้วยนะคะในเรื่องนั้นๆ และนะคะช่องทางต่อไปก็คือทำเป็นกลุ่มสัมมนาหรือว่าสอนเป็นกลุ่มก็ได้อีกนะคะและทั้งหมดทั้งมวลถ้าคุณทำเหมือนแต่ตอนแรกคือ สกัดเอาความรู้ประสบการณ์ ความถนัดสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบงานอดิเรกหรืออะไรพวกนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่มีเป็นประสบการณ์เป็นความรู้ที่คุณมีออกมาเป็นอีบุ๊กได้หนึ่งเล่ม แล้วก็ทำ loop ของ digital product ที่จินพูดมา อีบุ๊ก audiobook นะคะคอร์สออนไลน์นะการรับเป็นที่ปรึกษานะคะหรือการทำสัมมนา หรือแม้กระทั่งเอาเนื้อหาในอีบุ๊กมาย่อยทำเป็นคอนเทนต์สร้างตัวตน สร้าง Personal Brand สร้างแบรนด์ Product สร้างแบรนด์ธุรกิจได้ด้วยนะคะเสร็จทั้งหมดทั้งมวลเป็นอาณาจักร คุณสามารถเอา framework นี้เอาโมเดลของตัวเองตรงนี้ เป็น role model แล้วสอนคน ต่อได้อีก สอนให้คนเปลี่ยนความรู้มาเขียนอีบุ๊กแล้วเอาอีบุ๊กมาต่อยอด audiobook มาต่อยอดเป็นคอร์สออนไลน์นึกออกไหมคะ ทำไมจินถึงพูดได้ อันนี้จริงๆมันเป็น role model จิน และจินก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้เหมือนกัน เพราะจินเริ่มจากอีบุ๊กเล่มแรกคือสอนเขียนสร้างรายได้ เพราะจินเป็นนักเขียนอิสระเป็นนักเขียนฟรีแลนซ์เริ่มต้นด้วยการรับจ้างเขียนบทความสุขภาพนะเมื่อ5-6 ปีที่แล้ว พอเสร็จก็เอา องค์ความรู้ประสบการณ์ตรงนั้นมาเขียนเป็นอีบุ๊ก เล่มแรก210 บาท นะคะสอนเขียนสร้างรายได้ทุกช่องทาง หลังจากนั้นก็เอาตรงนั้นมาอัดเป็นคลิป ลงในคอร์สนะคะ สอนออนไลน์ นะจาก210 คอร์สเพิ่มขึ้นมาเป็น990 บาทนะสอนเขียนสร้างรายได้ทุกช่องทาง อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเขียน อยากจะเริ่มต้นเขียน อยากรู้โครงสร้างการเขียนการเขียนเขียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันเอาไปทำเงินได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างเนี่ย มูลค่าคอร์สเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ210เป็น999 บาท 1,000ทอนบาทหนึ่ง10 คนก็เท่ากับ10,000จริงไหมตัดตัวเลขกลมๆ เห็นไหมคะ แล้วเราทำไว้แล้วของพวกนี้ทำครั้งเดียวมันขายได้เรื่อยๆ พอหลังจากนั้น เขียนอีบุ๊กทำอีบุ๊กเป็นทำคอร์สออนไลน์เป็นต่อยอดอะไรคะ สอนเขียนอีบุ๊กสอนทำคอร์สออนไลน์เห็นไหมเนี่ยค่ะ คุ้นไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่จินทำมันเป็น role model ที่จินเอามาบอกเลยนะคะ เป็นมูลค่าหลักล้านนะ นะคะหลักล้านนะ ที่เอามาบอกนี่คือมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วทำมาแล้วนะคะ เราจะเคยได้ยินเคยได้ฟังเคยเห็นครูโค้ชบางทีเขาอาจจะแบบ เหมือนเรามองว่าเฮ้ยเขาเก่งนะเขาดูพรีเมียมเขาดูแบบใช่เขาทำได้เราเชื่อแต่ว่าเราดูเราสิเราเป็นคนธรรมดาอะไรเงี้ยใช่ คนธรรมดาอย่างเราก็ทำได้เนี่ยมายืนยันแล้วก็มาให้ role model ค่ะทำได้จริงๆ จะได้ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ เกือบจะ 5 นาทีแล้ว เริ่มเลยนะคะ เลือกหนึ่งเรื่องนะถ้าใครที่กำลังเริ่ม ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่จินทำเอาไว้ วิธีการหาเรื่องที่เราจะมาเขียนอีบุ๊กให้ขายได้ นั่นก็คือเรื่องที่คนสนใจตลาดต้องการ นะคะหาจากตลาดข้างนอกเข้ามาจากตลาดต้องการสนใจอะไรมาหาจากข้างในเราซิว่าเรามีเรื่องที่ตลาดต้องการคนสนใจหรือเปล่า กับสิ่งที่เรามีแก้ปัญหาให้ตลาดแล้วคนสนใจหรือเปล่า เลือกมาหนึ่งเรื่องแล้วเริ่มทำเลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ